โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นการพัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก โดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยสถานีตำรวจที่เข้าร่วมโครงการจะประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในท้องที่ เพื่อร่วมกันปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย รวมทั้งสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะภาคประชาชน เพื่อช่วยระวังป้องกันอาชญากรรม และสร้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกัน สำหรับพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองสุโขทัย ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย โดยพลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย และพันตำรวจเอกไพบูลย์กาดอุดม ผู้กำกับการสภ.เมืองสุโขทัย ซึ่งมีพันตำรวจโทลักษณ์รัตนถาวร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสุโขทัย ดูแลรับผิดชอบโครงการดังกล่าว ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทสาธิตแจ่มจันทร์ สารวัตรจราจรสภ.เมืองสุโขทัย พร้อมกำลังทำการติดตั้งกล้อง ไอ พี Camera Phase สาม ในพื้นที่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของสภ.เมืองสุโขทัย ตามสถานที่บริเวณทางร่วมทางแยก เช่น แยกโค้งอินทรี ตำบลธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ จากสมาคมพ่อค้าจังหวัดสุโขทัย และนายสมคิดเดชชุสนานาถ กตตรสภ.เมืองสุโขทัย พร้อมคณะกตตรสภ.เมืองสุโขทัยให้การสนับสนุน ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าจะติดกล้อง ไอ พี Camera ในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดของสภ.เมืองสุโขทัยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ตัว เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ธานี Safety Zone ให้สามารถขอความช่วยเหลือจากตำรวจในพื้นที่ได้ทันที เชื่อมั่นอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน ตามนโยบายของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ณัฐวดีพ่วงหงษ์ รายงาน <laughs>